สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะทำพริกแห้งนะคะ เอาไว้ทานเองค่ะ ช่วงนี้นะคะ พริกนะคะ ราคาไม่แพงมากค่ะ เหมาะสำหรับที่จะมาทำพริกแห้งนะคะ เอาไว้เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ การที่เราทำพริกแห้งเองนะคะ เราก็จะสบายใจนะคะ แล้วก็อุ่นใจค่ะ เวลาที่เรากินนะคะ เพราะว่าพริกนะคะ ถือว่าเป็นผักที่สำคัญมากๆนะคะ ถือว่าเป็น ผักชนิดหนึ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะในครัวเรือนนะคะ เพราะว่านำมาทำอาหารนะคะ ได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกะเพรานะคะ ส้มตำ ทำพริกแกงต่างๆนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะในครัวเรือนนะคะ การทำพริกแห้งนะคะ เราก็นำพริกแห้งนะคะ นำพริกสดนะคะ ที่สุกนะคะ ที่มีสีแดงนะคะ นำมาเด็ด ก้านออกนะคะ แล้วก็นำมาล้างให้สะอาดค่ะ ล้างสองรอบสามรอบเลยนะคะ แล้วทิ้งให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วนำไปตากแดดนะคะ การตากนะคะ ก็จะใช้เวลานะคะ ประมาณนะคะ หกถึงเจ็ด วันค่ะ ก็จะได้พริกแห้งนะคะ ที่สะอาดนะคะ มั่นใจนะคะว่าสะอาดนะคะ แล้วนำมาประกอบอาหารได้ทุกเมนูเลยค่ะ พริกแห้งนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ ไม่เป็นราค่ะ การตากนะคะ ก็จะตากด้วยแดดธรรมชาติเลยนะคะ เป็นแสงพระอาทิตย์ค่ะ เลือกนะคะ เฉพาะพริกนะคะ ที่สวยนะคะ ไม่เป็นรานะคะ ไม่เน่านะคะ ไม่เป็นด่างค่ะ เด็ดก้านออกนะคะ นำมาล้างให้สะอาดค่ะ นี่นะคะ พริกสวยมากๆเลยค่ะ เป็นพริกจินดานะคะ ล้างให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ นำไปทำอาหารนะคะ ทำพริกป่นนะคะ เก็บไว้กินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ นี่คือน้ำนะคะที่เราล้างครั้งที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ล้างครั้งที่สองนะคะ ล้างครั้งที่สองแล้วนะคะ เราก็จะได้พริกนะคะที่สะอาดพร้อมที่จะนำไปตากแล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำให้สะเด็ดน้ำนะคะ นี่นะคะ เราก็จะตากในกระด้งนะคะ หรือว่ากระจาดค่ะ นี่นะคะ เราก็จะนำพริกนะคะ มาตากในกระจาดนะคะ หรือว่ากระด้งค่ะ ประมาณ ห้าถึงหก วันนะคะ ให้พริกแห้งค่ะ ก็จะได้พริกแห้งอุ่นใจ พริกแห้งสบายใจนะคะ เอาไว้กินตลอดทั้งปีเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ